เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลพร้อมด้วยอาชีพพระโอรส พระชันษา1 ขวบ ย้ายไปพำนักอยู่ที่สหรัฐอเมริกาได้1 เดือนกว่าแล้ว ข่าวว่าครอบครัวของเจ้าชายแฮร์รี่เช่าบ้านอยู่เมืองมาลิบู แต่หลังจากทุกอย่างคลี่คลายลง ทั้งสองพระองค์มีแผนจะซื้อบ้าน ซึ่งมีทำเลที่ตั้งอยู่ในเมือง และต้องการให้นางดอเรียแลกแลนด์มารดาวัย 63 ของเมแกนมาร์เคิลย้ายเข้ามาพำนักด้วย ทางด้านเดอะซันหนังสือแท็บลอยด์ดังของอังกฤษ อ้างแหล่งข่าวใกล้ชิดกับเจ้าชายแฮร์รี่ และเมแกนมาร์เคิลอดีตนักแสดงม่ายสาวชาวอเมริกัน ซึ่งเคยผ่านการหย่าร้าง ก่อนจะพบรัก และเข้าพิธีเสกสมรสกับเจ้าชายแฮร์รี่ พระราชนัดดา ในสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2แห่งราชวงศ์อังกฤษ เปิดเผยว่า ทันทีที่มาตรการกักตัวอยู่บ้าน และมาตรการล็อกดาวน์จบลง แฮร์รี่และเมแกนจะย้ายไปอยู่บ้านหลังใหม่ พวกเขากำลังมองหาบ้านที่จะปักหลักในลอสแองเจลิส และทั้งคู่ต้องการให้ดอเรียย้ายไปอยู่ด้วย แต่ด้วยความที่ดอเรียเป็นคนที่รักอิสระสูงมาก และไม่ต้องการอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของแฮร์รี่และเมแกน ดังนั้นบ้านหลังใหม่ก็จะมีส่วนที่พัก ซึ่งเป็นของดอเรียโดยเฉพาะ เดอะซันอ้างว่าคู่เดอะซัสเซกซึ่งหมายถึงเจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลมองหาคฤหาสน์ราคา 12.5 ล้านดอลลาร์ หรือราว 405 ล้านบาท ขนาด 6 ห้องนอน ตั้งอยู่ในย่านแปซิฟิกพาลิเซดของลอสแองเจลิส ซึ่งเป็นย่านที่พักของดาราดังฮอลลีวูดหลายคน รวมทั้ง ทอมแฮงค์ พระเอกฮอลลีวูดรุ่นอาวุโส และเบนแอฟเฟลก พระเอกฮอลลีวูดดังวัย 47 ปี ทั้งนี้ เดอะซันยังเล่าถึงคฤหาสน์ที่เจ้าชายแฮร์รี่และเมแกนมาร์เคิลหมายตาไว้ เป็นคฤหาสน์หลังงาม มองเห็นวิวทะเล มีสระว่ายน้ำ มีห้องสำหรับดูหนัง มีสวนขนาดใหญ่ และลานปลูกไม้เลื้อย ทุกคนในครอบครัวพูดแซวเล่นกันว่าแฮร์รี่และเมแกนจะมีพี่เลี้ยงเด็ก แต่ความจริงก็คือเมแกนไม่ไว้ใจคนมากมาย และดอเรียก็คือที่พึ่ง และเป็นฮีโร่สำหรับเธอ แฮร์รี่ก็สนิทกับดอเรียด้วย ดังนั้นเชื่อหรือไม่ละว่าแฮร์รี่ต้องยอมรับความคิดที่จะมีแม่ยายมาอยู่ร่วมบ้านด้วย แหล่งข่าววงในเปิดเผย ดัชเชสแห่งซัสเซกสนิทกับนางดอเรียมาก เพราะจะว่าไป ก็เหมือนทั้งคู่มีกันอยู่แค่สองคนแม่ลูก เนื่องจากนางดอเรียแยกทางกับนายโทมัสมาร์เคิลอดีตผู้กำกับแสงในวงการฮอลลีวูดบิดาของเมแกนมานานมากแล้ว อีกทั้งตอนนี้ดัชเชสเมแกนกับนายมาร์เคิลก็แทบจะเหมือนตัดขาดกัน หลังจากนายมาร์เคิลออกมาให้สัมภาษณ์ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อบุตรสาว อีกทั้งก่อนจะเสกสมรสกับเจ้าชายแฮร์รี่ บุตรชายและบุตรสาวของนายมาร์เคิลซึ่งเป็นพี่ชายและพี่สาวต่างมารดาของเมแกน ก็เคยออกมาให้ข่าวโจมตีเธอเช่นกัน อย่างไรก็ตาม จากข่าวว่าตั้งแต่ย้ายจากแคนาดาไปอยู่ที่ลอสแองเจลิส ดัชเชสเมแกนยังไม่ได้ไปเยี่ยมนางดอเรียเลย เนื่องจากวิกฤตในปัจจุบันที่ครอบครัวเจ้าชายแฮร์รี่ต้องปฏิบัติตาม โดยจะออกไปนอกบ้านก็ต่อเมื่อมีธุระจำเป็นเท่านั้น